ไม่ได้กินข้าวกลางวัน
ไม่ได้กินข้าวกลางวัน
เออ
กินได้เยอะนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย กินได้เยอะด้วย
เธอก็จะจับพ่อให้
สมุนสมุน สมุนสองตัว สมุนสองตัวเยอะเยียทั้งวัน อร่อยเปล่า กินเยอะๆนะกินข้าวให้หมดนะ ไอ้เหมียว เหมียว ดูความวุ่นวายนะ
กินเลย
กินเลยมากินกันเลยเดี๋ยวอยู่กินน้ำพริกแซ่บๆนี้อยู่บ้านมานะคะมาค้างหนึ่งคืนนะครับ จากที่ไม่เคยมาค้างโอ้ ไม่ได้มานอนประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย20-30 ปีแล้ว พอดีกูติดโควิด เลยมานอนแทน กูนุ่น สุกละไม่อยู่นะคะ สลับเปลี่ยนแทนโกเชตโกเชตเหนื่อยอยู่ คนเดียว เปลี่ยนกัน
นอกก็ข่าวแต่ยันหมด
ดูบ้าง
ของข่าวเนี่ย
เดี๋ยวไปเอากล้วยสวยๆกัน
อยากให้ถึงมาเริ่มหน่อยก็มันไม่พอ
ไม่พอแล้วมั้งถาดเดียวเนี่ยกระด้งเดียวเนี่ย